Style. Style is the answer to everything. A fresh.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวขับ สี่ รุ่นท็อป น่าใช้งานออปชั่นครบครันค่ะ พี่ๆคนไหนหารถไปเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยปีใหม่นี้ ไปได้กันทั้งครอบครัวแน่นอน รถคันนี้จะน่าใช้งานและสวยขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่นท็อปขวัญใจวัยรุ่นอย่างตัว Toyota Fortuner ซึ่งคันนี้เขาได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ รถปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ สีบรอนซ์ทองสภาพดี และสำคัญนะคะ วันนี้ราคายังดีอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ พี่ๆคนไหนมองหารถไปเที่ยวปีใหม่นี้ ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลยค่ะ และสำหรับตัวคันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถไปพร้อมๆกัน ตัวด้านหน้าตัวรถของเขาค่ะ ได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์มาแล้วเรียบร้อย ด้านหน้าได้เป็นตัวโครเมียมสามชั้นแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัวโตโยต้ากรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และที่สำคัญลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวชุดแต่งกรอบโคมไฟมาให้เป็นตัวโครเมียมทำให้รับกับตัวกระจังด้านหน้านั่นเอง ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นเขาก็จะได้เป็นตัวชุดฉีดล้างโคมไฟด้านหน้า ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานเพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปนั่นเองค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก คันนี้มีมาให้แล้วถึงคู่หน้าค่ะ สภาพดีเลยพร้อมใช้งานกันต่ออีกยาวๆ ด้านข้างตัวรถคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้างค่ะ ตัวล้อแม็กของเขาได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กโตโยต้ามาตรงรุ่น สภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ค่ะ เขาได้ใช้เป็นตัว สองหกห้าทับหกห้า ขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง ตรงนี้สภาพสวยสภาพดีใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ ด้านข้างตัวรถก็ติดตั้งเป็นตัวบันไดเดินขึ้นด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถใช้งานได้จริงเลยสำหรับตัวคันนี้ ซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งมาพร้อมกับตัวหัวน็อตเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการสาดสี ไม่มีร่องรอยของการแกะไขของหัวน็อตค่ะ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ และสำหรับตัวภายในตัวรถของเขา เขาก็จะได้เป็นตัวสีทูโทนมาแล้วเรียบร้อยอีกเช่นเดียวกัน ด้านตัวคอนโซลของเขาสีเทาตัดกับตัวสีเบจค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้า สำหรับตัวคอนโซลของเขานะคะ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักสำหรับตัวเครื่องเล่นเขาก็จะมีตกแต่งไปด้วยตัวลายไม้ค่ะ ตรงนี้ได้เป็นตัวลายไม้สีดำติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถลอก ได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ใส่แผ่น ดี วี ดี ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ สำหรับตัวเกียร์ของคันนี้เขาก็จะมีเป็นตัวเกียร์มาให้ถึง สอง ตัวค่ะ ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ สี่ สปีด และได้เป็นตัวเกียร์ โฟร์ wheel นั่นเอง ขึ้นเขาลงห้วยคันนี้บอกได้เลยว่าพาไปได้ทุกที่ค่ะ และตัวเบาะของเขาได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สภาพดีไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาด ใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ มาให้ทั้งหมด สาม แถวตอนนั่นเอง และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถของคันนี้กันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวรถของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีบรอนซ์ทองที่สภาพสวยสภาพดี ด้านบนนี้เขามีเป็นตัวสปอยเลอร์มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานก็จะเป็นของตัวโตโยต้ามาตรงรุ่นนั่นเองค่ะ สำหรับตัวไฟท้ายของเขาได้เป็นไฟท้ายโฉมย้อยตรงรุ่นของตัวโฉมหน้าแชมป์ ด้านหลังสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลซอกด้านหลังนะคะ ก่อนอื่นเลยตรงนี้เขาได้เป็นตัวกล้องมองถอยหลังมาให้ค่ะ ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานสามารถใช้งานได้ตามปกติ ซอกด้านท้ายต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าสติกเกอร์เหรียญบาท สภาพดีเลยไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมา หัวน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนฝากระโปรงท้าย เพดานด้านในของเขามาพร้อมกับตัวแอร์ราวสามแถวตอนค่ะ เพดานด้านบนสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ตัวเบาะของเขาสามแถวตอนอย่างที่ปุ่นแจ้งไปว่าไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ถ้าเราเดินทางไม่ครบเจ็ดคนนะคะ เบาะแถวตอนที่สามสามารถพับได้ ขึ้นด้านข้างแบบนี้เลย ที่ด้านหลังของเขาก็จะมีเป็นตัวที่เก็บสัมภาระให้ค่ะ พรมพื้นเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และสำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตคันนี้ก็ยังอยู่ครบอีกด้วย ซีลโซ่ด้านข้างประตูนะคะ ฝั่งคนขับนี้เขาได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ รอยต่อโตโยต้าของตรงนี้ก็ยังอยู่อีกด้วยค่ะ สำหรับตัวด้านบนนี้นะคะ ได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมออีกด้วยค่ะ ซีลซอกด้านข้างต่างๆ ได้เป็นตัวรอยหัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนบานประตูมา ร้านของเรารับประกันเลยว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแผงด้านข้างประตูคันนี้ตรงตัวกระจกไฟฟ้า เขาก็ใส่เป็นตัวกรอบครอบแบบลายไม้มาอีกเช่นเดียวกันค่ะกับคอนโซลกลาง คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บานฝั่งคนขับปรับออโต้ และมาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของเขาได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ ปุ่มที่เพิ่มเข้ามาก็จะได้เป็นตัวปุ่มฉีดล้างโคมไฟด้านหน้าอย่างที่ปุ่นแนะนำไปตรงด้านหน้านั่นเองค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขาได้เป็นพวงพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยสภาพสวยสภาพดีแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทางซ้ายมือ เขาจะมีเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายค่ะ และทางด้านขวามือนี้เขาก็จะมีเป็นตัวระบบ cruise control ปรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลคันนี้ไม่เมื่อยไม่ล้า เลขไมล์ของคันนี้เขาวิ่งอยู่ที่ สองแสนกับอีกห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรนั่นเองค่ะ ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญฝั่งคนขับได้เป็นปรับไฟฟ้ามาให้แล้วถึง แปด ทิศทาง ออปชั่นคันนี้ถือว่ามีมาให้ครบครันเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาด และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องกันต่อว่าจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ ได้ใช้เป็นตัวขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซล ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้มต่างๆ ซอกด้านข้างไม่ว่าจะเป็นตัวรอยไม้กวาด สติกเกอร์มอกแผ่นเพจเดิมหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายมา คานด้านหน้ารอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาท เลขต่อนัมเบอร์เดิมจากโรงงาน คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือการย้อมแมวค่ะ ซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส อีกเช่นเดียวกัน ตัวฝากระโปรงรถของเรานะคะ ได้ใช้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขรอยต่อโตโยต้ารอยเม็ดอาร์คเดิมๆยังอยู่ครบค่ะ แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง ได้เป็นตัวรถครอบครัวขึ้นเขาลงห้วยพาไปได้ทุกที่ ไม่ควรพลาดสำหรับ Fortuner คันนี้เลยค่ะ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปขับสี่ในงบราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ